สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการเถียงไม่ถกนะครับผมทินแจ๊ะแม่เจาะประเด็นที่เราจะถกกันในวันนี้นะครับผมก็คือ Seagull Brand collab กับ Spy x Family นะครับผมมีสินค้าอะไรกันบ้างครับไปชมกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีแฟนๆรายการทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ทาง Seagull Brand เนี่ยก็มามอบโปรดีๆให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ก็คือสินค้าราคาเริ่มต้นแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ มาเริ่มกันที่สินค้าตัวแรกกันเลยดีกว่า นี่เลย เป็นแก้วน้ำเก็บอุณหภูมินะคะ ตัวนี้ขนาด ศูนย์จุดห้า ลิตร ดูลายมี สามสี สามลายแบบนี้หน้าตาน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ตัวตรงเนี้ยเขามีที่ล็อกแบบนี้ สองชั้นเลย ไม่ต้องกลัวน้ำหกเลยนะคะ ดีมากๆเลย แล้วก็สามารถเก็บความเย็นได้ แปด ชั่วโมง เก็บความร้อนได้ถึง หก ชั่วโมงกันเลยนะคะตัวถัดมานะคะ ก็เป็นแก้วน้ำเก็บอุณหภูมิเหมือนกันค่ะ แต่เป็นขนาด ศูนย์จุดเจ็ด ก็คือใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็มี สามสี สามลาย ก็คือลายจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ น่ารักมากๆฝาคือล็อกปิดสนิทแบบนี้เลยนะคะ เก็บความเย็นได้ แปด ชั่วโมง เก็บความร้อนได้ถึง หก ชั่วโมงเหมือนกันเลยนะคะ มาต่อกันที่กล่องข้าวเลยนะคะ ตัวนี้เลยที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการว่าราคาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาท อันนี้ก็คือสามารถเข้าช่องแช่แข็งเข้าไมโครเวฟได้ด้วยนะคะ ดีมากๆโดยไม่ต้องเปิดฝาเลย เพราะว่าเขามีรูระบายอากาศตรงนี้ให้ด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอะไรอื่นบ้างไหมครับ
ก็ยังมีผ้ากันเปื้อนค่ะ ร่มแล้วก็กระเป๋าอีกสองลายนะคะ ที่แบบน่าสะสมกันมากๆเลยค่ะ
ใครที่สนใจนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ช่องทาง Big C Makro HomePro Seagull Store ทุกสาขาและช่องทางออนไลน์ที่คือตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางแบรนด์มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องส่งกันได้เลยครับ